อ้าว
โดนัทด้วย
พ่อไปตลาดมา มาซื้อของ ไปซื้อของลูกชายกับลูกสาวมาช่วยขนของ
ได้
มีอะไรบ้างลูกมีอะไรบ้างอ่ะช่วยพ่อขนของมีโดนัทนี่
มีโดนัทกับมี แอปเปิ้ล
โอ้โหอ่ะขนของออกไปช่วยไปช่วยไป ดูสินี่พ่อซื้ออะไรมาเยอะแยะเลย มาเอาแอปเปิลมาพ่อ ดูสิ พ่อซื้อน้ำซื้อนมมา ซื้อซันไลมาเยอะแยะเลย
ไป เข้าไปลูก อ่ะไม่ช่วยพ่อ
มามามาแม่แม่ซื้อให้แอปเปิล
พี่คิงพี่คิงช่วยขนของให้เสร็จก่อนลูกไป
ช่วยกันลูกช่วยกัน ไปไป
อูยัมมี่โดนัท
อืมอยากกินแต่โดนัทไปช่วยพ่อขนของสิหน่อยขนของเข้ามา ขนเข้ามา
ไปไปเอาไปมาออกมาอีกเตรียมไปเก็บก่อนค่อยมาเอาอีกปิ๊กรับ
ไป ไปลูก
โดนัท
เออไป
มีโดนัทอยู่ข้างใน
เออไป
Easy
อยู่นี่
บรรยากาศข้างนอกบ้านอึมครึมมากเลยวันนี้ ที่พ่อไปตลาดมา ไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าลมวอยๆเลย ลมวอยๆอากาศอึมครึมเลยมืดฟ้ามัวดินมากเลยวันนี้ เดี๋ยวลูกสาวมาช่วยขนของเอาไปลูกไปเร็วๆ หนาวหนาว อากาศมัวมัวมืดฟ้ามัวดินมากเลยหมดหรือยังลูก หมดยังคะ หมดหรือยัง
ยัง
เหรอ
อา
เอาไปเร็วๆ
มีตั้งเยอะแต่ค่ะ
มีตั้งเยอะเลยเหรอ
แต่มีเยอะแต่มีเยอะนิดหน่อยค่ะ
ถุงอยู่ไหน No daddy Daddy สิสิ ทางไหนก็ไม่เอาเห็นไหม
<laughs> ระวังลูกระวัง
นมลูกขวดนึงนี่ขวดนี้ลูก
แอปเปิล
ไป ถึง บ้าน อู้หนาวอากาศเย็น
เอานมด้วย
ไปไปดูซิมีอะไรบ้างไปแกะกระเป๋าดูซิ
ไปไปส่องดูซิว่ามีอะไรบ้าง ออกไปเร็วๆหนาวลูกหนาวมากๆฝนตกแล้วหนาว บ้านน้อยๆดูสิเข้ามาก็รกเลยเห็นไหม ว้าวดูสิมีอะไรบ้าง
ยาม น้ำมันมากของของต้องถอดรองเท้า
มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง ขนออกจากกระเป๋าโชว์ให้แม่ดูว่ามีอะไรบ้าง
เราเรามีไส้กรอกนายดอลลาร์
ฝาทองมีนายนายดอลลาร์
Nine or six? No.
ดูสิ
กับเรามีขนม
ก็หาแต่ขนมนะคนน้อยน่ะนะ
อ๋อ
หาแต่ขนม
six ดอลลาร์
เย้
ขนมยาวเลย
เบิ่งดูเบิ่งดูว่าแม่มีอะไรพ่อซื้ออะไรมานม
พ่อขนมยาวแล้วก็โยเกิร์ตไม่อยากกินขนมโยเกิร์ต
อ่าโยเกิร์ตเอาเปิดให้น้องกินเลยเปิดให้น้องกินเลย
ไปดูไปดูไปดูสิไปดู
โยเกิร์ต เปิดให้น้องกิน อนอัวขนาดเลยได้ไปได้ของมานี่อนอัวขนาดเลยนะนี่
โยเกิร์ต เนาะ ถือเองเนาะ
ไปไปไปเข้าไป
โยเกิร์ต
เอาออกมาให้หมดเอาออกมาให้หมด
มี น้ำดื่มสีฟ้าของพ่อ
เออ เอาออกมาให้หมดลูกเอาออกมาให้หมดออกมาให้หมด
แล้วมีสี สีแล้วอันนี้คือ
อ่า
ที่ทา หน้าของพ่อเวลาไปธุระ
เหรอเอาออกมา โอเคมีอะไรอีกออกมาให้หมด หมดไปกี่ดอลนะถามพ่อสิ
กับมียาของพ่อด้วย
No bubble gum.
กับมีบาร์บีกัมด้วย
เหรออ๋อมีโยเกิร์ตคนน้อยบอกว่ามีโยเกิร์ตด้วย
แล้วก็ มียาแก้เจ็บคอ
โอเคอย่าเก็บคอ
แล้วก็มีโยเกิร์ตบลูอี
เหรอมีอะไรอีกคะอาหารมา
แล้วก็มี อันนี้ไว้ทำกับข้าว
คืออะไรล่ะ
แต่เราไม่รู้แต่เราไม่รู้ว่าชื่อว่าอะไร
หมูบด pork mince มีอะไรหมดหรือยังหมดหรือยัง
อันนี้คืออะไรรู้ไหมพี่น้อง
<laughs> อันนี้คืออะไรรู้ไหมพี่น้อง คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
นี่โอเค
อันนี้คือ
แล้วเราก็ แล้วแล้วแล้วเราก็
พ่อซื้อมาทำไมเนี่ย
มีโยเกิร์ตเยอะมากเลยค่ะ
โยเกิร์ตมาให้น้อง
แล้วเราก็มีโดนัทแล้วเราก็มีชื่อด้วย
เออมีโดนัท เออมีชื่อด้วย
ไปดูดู
ดูสิ
อืม
มีโดนัทด้วยเหรอว่ามีกี่ชิ้นลูก
วันกาเริ่มสี่ชิ้น
เหรอหมดหรือยังคะหมดหรือยัง
แล้วก็แล้วก็มีนม
มีนมมีนม
แล้วก็มีแอปเปิ้ล
หมดเท่าไหร่มาดูดิเอาบินมาให้พ่อแม่ดูสิโก
มี
บินมา หมดไปเท่าไหร่พ่อไปช้อปปิ้งหมดเท่าไหร่ ดูพี่น้องเอ้ยช้อปปิ้งแต่ละครั้ง
แล้วแล้วก็มีมี orange มีส้ม
หมดไป
แล้วก็มี มีข้าวโพด
หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้าศูนย์
เล็กของเก็บ
ดอลลาร์
แม่กินโดนัทแล้วนะ
คูณไปยี่สิบสี่เหรียญ เอาไปใส่โต๊ะดีๆสิลูกไปไปไปนั่งที่โต๊ะดีๆโอเคโอเค
แม่คง
เดี๋ยวแม่จะพาดู
มันจะเอาใส่โต๊ะ
ของดูสินะมันเป็นระเบียบเรียบร้อยจังเลยลูกนี่ดูนี่ของเยอะแยะเลยนี่พ่อไปซื้อมามีข้าวโพดด้วยเห็นไหม
บาบุกา โด
ดู ดูพนักงานแพ็คของดูพนักงานเก็บของ นี่ค่ะ เมื่อกี้เราดูไปแล้วว่าคุณพ่อไปซื้ออะไรมาเรามีอะไรบ้าง ดูสินี่
หนูเป็นคนเก็บของค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าเหรียญสองพันกว่าบะสองพันแปดสองพันแปดดอลมีอะไรบ้าง มีแอปเปิ้ล มีส้มเขียวหวาน มีไส้กรอก มีนมสี่กระปุก อันนี้ลิตรละสามลิตร อันนี้สามลิตรเดี๋ยวมีอีกสองกระปุกอยู่ในตู้เย็นลิตรสองลิตร มีน้ำ มีโยเกิร์ต มีน้ำแพ็ค มีขนม ตอนนี้แหละจ้าพี่น้องเอ้ยสองพันแปดบ้านเรา
โอ้ แม่ทำไมมีโยเกิร์ต
เออโยเกิร์ตเยอะแยะเลยลูก
ทำไมโยเกิร์ตมีแบบนี้ด้วยล่ะคะทำไมพ่อซื้อมาแบบนี้ให้ด้วยล่ะคะ
ซื้อมาให้น้องลูก
แล้วทำไมมันผสมกันล่ะคะ
โอเค โอเคแค่นี้แล้วจ้ะ
เนี่ยมันผสมกันค่ะ
ใช่ใช่ลูก โอเค
เอ้ย
โอเคของกินอะไรของมีอะไร
ขวานตรงที่เลย เอ้ย
โอเค โอเคบาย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 แค่นี้ละค่ะ
มีหมักฝรั่ง มีหมักฝรั่งแม่คงมีหมักฝรั่ง
มารีวิวของ ไปช้อปปิ้งมา มีอยู่แค่นี้
เหมือนก็